สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ไม่ได้ออกก็นะครับ เอฟ ซี นะครับก็เอ่อทำงานมา สามสี่ วันแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เอาน้องออกมาเล่นจากกรงเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เอาน้องมาแต่งตัวนะครับ อาบน้ำแต่งตัวแล้วนะครับ ก็ใส่แพมเพิร์สนะครับกันฉี่เพราะว่าคืนนี้เดี๋ยวผมจะให้นอนกับผมเลยคืนนี้ครับ เพราะว่าพรุ่งนี้หยุดงานหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อให้น้องเรียบร้อยนะครับ ก็นี่หลายคนนะครับ คิดถึงน้องครับ ก็เลยมาอัดคลิปให้ชมนะครับเนาะก็ไม่มีเวลามาอัดคลิปเลยนะครับ เพราะว่าทำงานไม่มีเวลาเลย ก็น้องยังปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ออกมาสามวันสี่วัน เพราะทำงานนะครับทำงาน น้องก็เหงาอยู่กรงเลยนะครับเนาะแต่วันเนี้ยผมก็จะเอาน้องมานอนด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้อาบน้ำแต่งตัวทาแป้งเรียบร้อย ใส่แพมเพิร์สแล้วเนาะแล้วก็ใส่เสื้อแล้วเอ๊ะเป็นไงบ้าง ดูทักทาย เอฟ ซี หน่อยไงบ้างเอ๊ะไงบ้างทักทาย เอฟ ซี หน่อยอืมทักทาย เอฟ ซี หน่อยจะนอนจะนอนหรือจะเล่น จะนอนหรือจะเล่น จะนอนหรือจะเล่นเอาเอาดีๆ จะนอนหรือจะเล่น ยังดูดนมอยู่เลย ยังดูดนมอยู่เลยอืมอะยังดูดนมอยู่เลย กล้วยก็กินแล้วนี่ กล้วยกินแล้วนี่ กล้วยก็กินแล้วไม่ใช่เหรออืมกล้วยกินแล้วไม่ใช่เหรอหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หันหน้า เอฟ ซี เดี๋ยวอืมก็ เอฟ ซี คิดถึงหนูเนี่ย เอฟ ซี คิดถึงหนูเนี่ย ก็เลยแบบพ่อมาอัดคลิปให้หาวหาวแล้วหาวแล้ว เกี่ยวกินกล้วย กินกล้วย กินกล้วยกินกล้วย เดี๋ยวกล้วยกิน อืมอยากกินกล้วยเดี๋ยวกล้วยกิน ก็หนูกอดพ่ออย่างเงี้ย พ่อก็ไม่ไปไหนไม่ได้เลยดิ ก็หนูกอดพ่ออย่างเงี้ย พ่อไปไหนไม่ได้เลย พอพ่อจะลุกขึ้นไปเอากล้วย อ้าวอ้าวเอาอยู่ปะอยู่ปะคุย เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ก่อนเร็วคุย เอฟ ซี ก่อนเร็ว เร็ว วันนี้ใส่แพมเพิร์สแล้ว ใส่แพมเพิร์สวันนี้ใส่ใส่เสื้อด้วยนะครับ คืนนี้นอนด้วยกันเนาะ เออ นอนด้วยกัน ห้องรกมากเลยนะครับ พี่น้องก็ <laughs> ไม่มีเวลานะครับทำงานก็ไม่มีเวลาแล้ว อันนี้ก็มีเวลาแล้วก็มาอัดคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะ เร็ว เอฟ ซี ครับเร็ว เอฟ ซี คิดถึงหนูเร็ว เอฟ ซี คิดถึงหนู เดี๋ยวอืมน่ารักจังเลย มีนะครับ บางวันก็ดื้อ บางวันก็ไม่ดื้อนะครับ พี่น้อง ก็วันนี้ก็ ยังไม่ได้ออกจากกรงหลายวันก็ ยังไงไม่รู้วันนี้ เนาะอ่ะ เดี๋ยวยังไงก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ